บ่ว่าสิเทศกาลใดเนาะ เพิ่นก็จัดใหญ่จัดเต็ม ตรุษจีนนี่ยิ่งใหญ่เลยเนาะทุกคน โอ้โห สวยงามมาก ทำถึงจริงๆเนาะทุกคน ทำงูก็เป็นแบบมังกรหรือว่างูบ่ทุกคน สุดยอดเนาะ น้ำพุก็สวยงามหลายเนาะทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ท่านผู้ชม พบกันน้องมิมีอีกเช่นเคย ตอนนี้น้องมิมีถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มของวันศุกร์ วันที่ 24 เดือน 1 ปี 2568 เนาะทุกคน ซึ่งเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้น้องมิมีได้นำมาเสนอ ได้นำมาฝากพี่ๆ FC ในมื้อนี้ ห้าง One Bangkok ของประเทศไทยเนาะทุกคน ที่ใหญ่ที่สุดเนาะในประเทศไทย เพิ่นได้จัดตกแต่งก่อนจะถึงวันตรุษจีนเนาะทุกคน อย่างสวยงามหลายเนาะทุกคน ตกแต่งห้างแล้วก็มีมังกร น้ำพุสวยๆ งามๆ เนาะ อยากให้พี่ๆ FC ได้ไปเบิ่งไปชมนำกัน น้องมิมี่ก็ยังบ่เคยได้ไปเที่ยวไปเห็น ยังบ่มีโอกาสได้ไปเลยเนาะทุกคน ได้มาเบิ่งมาชมในวิดีโอนี้พร้อมๆ พี่ๆ FC เลยเนาะ ก่อนจะไปรับชม น้องมิมี่ก็ขอขอบคุณคลิปนี้จากช่องตามประสาบ่าวลาวเด้อ ที่อนุญาตให้น้องมิมี่มารีแอคชั่นเผยแพร่ให้พี่ๆ FC และท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดน้องมิมี่ก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้หลายๆ เด้อ น้องมิมี่สิปักหมุดใต้คลิปนี้ให้พี่ๆ FC หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งคลิปเต็ม อยากไปติดตามช่องเพิ่นเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งไปชมคลิปนี้พร้อมๆ กันเลย โอ้โห สุดยอด ประเทศไทย ไทยแลนด์ โอ้โห ทุกคน สวยงามหลาย ว้าว โอ้โห สุดยอดอีกแล้ว โอ้โห เมืองไทยจัดใหญ่จัดเต็มเนาะทุกคน อลังการมาก ว้าว โอ้โห สุดยอด เฮ้ย
โอ้โหนะ เป็นศิลปะที่ประดับประดาด้วยไฟนะ ศิลปะของจีนนะ จีนยุคสมัยเก่า แล้วก็มาปรับใช้ร่วมสมัยใหม่นะครับผม
โอ้โห สุดยอดเนาะ
สบายดี สวัสดีทุกคนน้องนายไทยลาวสวัสดีครับผ
ว้าว
ม ตอนนี้บ่าวลาวอยู่ที่ One Bangkok นะฮะ กำลังเตรียมเทศกาลตรุษจีน บรรยากาศกาสีประดับประดาไฟนะครับผม นี่แหละครับเมืองไทยที่ บางคนว่า ห้างลาวอะนะเทียบเท่าสิงคโปร์บอกว่าโอ้ว่าเราเป็นตาหัวครับพี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งกันแล้วกัน คันห้างลาวเทียบเท่าสิงคโปร์ห้างไทยสิบ่โอ้โหระดับโลกคนบ่ครับแต่ซ้ำนี่ก็ระดับโลกแล้วนะครับนี่ One Bangkok นะครับ เมืองเป็นห้าง แล้วเป็นโรงแรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดเนาะ
โอ้โห
นี่นะครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ทางเขา ตรงกลางนะอยู่ช่วงกลางทางเขาทางด้านหน้าจะมีอีกทางหนึ่งนะฮะ
โอ
แล้วก็ทางเขาได้หลายทางมากเลย
้
ทั้งหมดว่าสี่มุมนี่คือว่าเขาได้หมดนะเป็นสี่เหลี่ยมนี่ สามารถ เขาทางไหนก็ได้ครับนี่แหละครับทางนี้ก็จะเป็นช่วง ทางโรงแรมเนาะ ทางโรงแรม One Bangkok เนาะน้องครับหลายหลายตึกหลาย หม่องนะฮะทางคุณก็เป็น โรงแรมที่ จัดกิจกรรมสัมมนาหรือยังหลายๆอย่างเนาะ คุณนะ เดี๋ยวบาราสิพาเดินไปทางคุณไปชมบรรยากาศสวยงามนี่นะฮะตรงนี้ก็คือ หยุดยั้งการก่อสร้างไปก่อนนะฮะว่าจะสร้างที่สุด ว่าจะสร้างตึกสูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ก็เลยเป็นการหยุดก่อนนะฮะ ด้วยเหตุผลอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะครับไป พาทุกคนเดินทางชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผม เห็นไกลๆพี่น้องครับ เป็นศิลปะ ระหว่าง ศิลปะจีนสมัยเก่าเนาะ ประยุกต์ กับสมัยใหม่เนาะเป็นศิลปะ จีนสมัย ประยุกต์นะฮะ สมัยเก่า ร่วมสมัยเนาะร่วมสมัยนะศิลปะไอ้ไข่ แบบนั้นนะฮะเดี๋ยวบาลาสิพาเดินทางเขาไปชมใกล้ๆกันแล้วกันนะฮะ ไปกันเลยกัน อ่ะไปกันแล้วกันทุกคน <laughs> โอ้ยเว้าติดๆขัดๆมื้อนี้มันหนาวนะมา อากาศเย็นมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวนำละ เลยสั่นเนาะพี่น้องสั่นสู่หรือสั่นย่านเนาะไป ชมบรรยากาศนำกันพี่น้องครับ โอ้เนี่ย แต่งสวยงามมาก
โอ้โห สวยงามหลายเนาะทุกคน
คลองน้ำไหล
โอ้ว้าว
สาวเพิ่นก็จู๋จี๋กันเนาะหมู่กันนั่นล่ะ
โอ้โห
เขาฮักเขาแพงกันครับพี่น้องครับอ่ะ ชมบรรยากาศ
ตกแต่งได้สวยงามหลายเนาะ
สวยความงาม ด้านหน้านะครับผม
ว้าว โอ้โห สวยงามหลาย โอ้โห น้องมีก็ยังบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเทื่อเนาะทุกคน ได้มาเบิ่งมาชมกับคลิปพี่ๆเพิ่นนี่แหละเนาะ ไทยจัดใหญ่จัดเต็มเนาะทุกคน
ด้านหน้านะฮะอลังการมากๆนะครับ
โอ้โห ว้าว
นี่มังกรโอ้โห สุดจัดครับ มังกรสวยมาก
โอ
คน้แห่แหนเข้าไปถ่ายรูปนะครับ
ว้าว โอ้โห สวยงามหลาย ว้าว
ว้าวสวยมาก
สุดยอดอีกแล้วเมืองไทยเนาะ โอ้โห ว้าว จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้ว โอ้โห
ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุนะฮะระบำน้ำพุเป็นแสงสีเสียงนะฮะ สวยงามมากครับผม
ว้าว สวยงามหลายเนาะ ถ้าน้องมิมี่ไปสิลงถูกอยู่บ่ทุกคน <laughs> อย่าลงบ่ถูกอยู่เลยเด้อเนาะ ว้าว โอ้โห สุดยอดอีกแล้ว สวยงามหลายเนาะ
โหนะ เป็น
โอ้โห
ศิลปะที่ประดับประดาด้วยไฟ
สวยงามมาก
ศิลปะของจีนนะจีน ยุคสมัยเก่า แล้วก็มาปรับใช้ร่วมสมัยใหม่นะครับผม
โอ้โห สวยงามหลายเนาะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห สวยงาม โอ้ ว้าว เป็นหลายๆสีอีกเนาะทุกคน โอ้โห สวยงามมาก
สวยมากนะ
สวยงามหลาย
เมื่อกี้ไปอยู่แถวตรงจะไม่สวย มาอยู่ที่เฉียงแบบนี้สวยด้วย สวยกว่า คนเบิ่งก็เปิดขึ้นมา
โอ้โห
ฮะ ถ่ายสดนี่ยัง ถ่ายครับ ล้านวิวไปเลย โอ้ ถ่าย MK แกว่งกล้อง ราม
ว้าว สุดยอด
สวยงามมากครับ เป็นศิลปะในจีนสมัยเก่านะ แล้วก็เป็นของที่เขียนไว้นะ
สวยงามหลายเนาะทุกคน คนไทยเพิ่นได้ตกแต่ง หรือว่าทำแบบให้คนมาเห็นแล้วก็ตื่นเต้น ตกตะลึงเนาะ สุดยอดหลายเมืองไทย โอ้โห บ่ว่าสิเทศกาลใดเนาะ เพิ่นก็จัดใหญ่จัดเต็ม ตรุษจีนนี่ยิ่งใหญ่เลยเนาะทุกคน โอ้โห สวยงามมาก ทำถึงจริงๆเนาะทุกคน ทำงูก็เป็นแบบมังกรหรือว่างูบ่ทุกคน สุดยอดเนาะ น้ำพุก็สวยงามหลายเนาะทุกคน สำหรับท้ายคลิปนี้น้องมีก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี่ๆ FC และท่านผู้ชม ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ท้ายคลิปนี้สบายดีค่ะ